สวัสดีครับ วันนี้เที่ยวตุ๊บป่องปกครองทัวร์นะครับ จะพามาเที่ยวที่จังหวัดเลยนะครับอำเภอภูเรือ ซึ่งก็คือวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองครับผม วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง เป็นวัดสวยตั้งอยู่ท่ามกลางทะเลแห่งขุนเขาในตำบลหนองบัว อำเภอภูเรือจังหวัดเลย เดิมมีชื่อว่าวัดพระกริ่งปวเรศ เป็นพระอารามที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระราชทานเงินซื้อที่ดินสำหรับสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมา วัดมีสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างประยุกต์ แต่ยังคงมีความวิจิตรงดงามและเข้ากับธรรมชาติโดยรอบได้เป็นอย่างดี ไฮไลท์สำคัญของวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองก็คือสถาปัตยกรรมเป็นแบบล้านช้างที่สร้างขึ้นมาจากไม้สัก มุงหลังคาด้วยไม้สนซีดา ผสมผสานกับไฟเบอร์ซีเมนต์ นวัตกรรมขั้นสูงที่ทำให้มีน้ำหนักเบาแต่ยังคงความงดงามเอาไว้ได้เป็นอย่างดี ภายในโบสถ์และวิหารนะครับ มีไม้แกะสลักประดับอยู่ตามฝาผนัง เป็นลวดลายที่สะท้อนให้เห็นถึงศิลปะอันประณีตอ่อนช้อยอย่างชัดเจน
แล้วแม่อยู่ไหนอ่ะ
นอกจากนี้ภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานพระนอนที่แกะสลักจากหินหยกจากเมียนมารวมถึงรูปปั้นพญานาคที่หัวบันไดหน้าโบสถ์ที่แกะสลักจากหินแม่น้ำโขงด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะมองไปที่มุมไหนในวัดก็จะมีแต่ความงดงาม ที่สำคัญการออกแบบยังออกแบบมาให้เข้ากับป่าเขารอบๆได้เป็นอย่างดี ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยแล้วก็อย่าลืมแวะมาทำบุญและชมสถาปัตยกรรมอันงดงามของวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองกันด้วยนะครับ ปัจจุบันทางวัดก็ยังมีการก่อสร้างต่อเติมสถาปัตยกรรมต่างๆให้มีความสวยงามมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นงานแกะสลักแล้วก็ลวดลายแกะสลักไม้สักตามฝาผนังโบสถ์วิหารต่างๆด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสพาคุณแม่มาเที่ยวที่วัดแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ได้พาท่านมาชื่นชมความสวยงามของวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง ได้มากราบไหว้สักการะพระพุทธรูปปางต่างๆตามวิหารแต่ละจุด ซึ่งความสุขของคุณแม่นะครับ ก็เหมือนเป็นบุญใหญ่ที่เราได้ ทำไว้ให้ท่านได้มีความสุขในช่วงวัยที่ท่านแก่ชรามาแล้วนะครับ ตามวิหารต่างๆนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆประดิษฐานไว้อยู่นะครับ พระพุทธรูปเหล่านี้นะครับ ก็จะทำมาจากหินหยกนะครับ สีเขียวจากแม่น้ำโขงนะครับ เอามาจากทางฝั่งพม่าเลยนะครับผม เป็นหินหยกที่มีความงดงามนะครับ แล้วก็มีมูลค่าค่อนข้างสูง วิหารต่างๆก็ทำมาจากไม้นะครับผม เป็นไม้สักอย่างดีเลยนะครับ บรรยากาศดีมากครับ มองเห็นวิวโดยรอบเลยครับผม แล้วก็หาง่ายมากวัดแห่งนี้ อยู่ริมถนนเลยนะครับ สามารถมองได้เห็นจากถนนเส้นหลักในตัวอำเภอภูเรือเลยนะครับ วันที่มาคุณแม่ก็ปวดขานะครับ แต่ว่าดูท่านก็มีสีหน้าท่าทางที่มีความสุขนะครับ ได้มากราบไหว้สักการะพระพุทธรูปได้มาทำบุญไหว้พระ นี่คือความสุขของคนเฒ่าคนแก่จริงๆครับผม มีโอกาสก็พาญาติพี่น้อง พาบุพการีผู้มีพระคุณนะครับ มาทำบุญสักการะไหว้พระกันได้ครับ เดินทางสะดวกนะครับ อำเภอภูเรือถนนหนทางไม่ได้ลำบากมากนักนะครับ เป็นสี่เลนแทบทั้งหมดแล้วตอนนี้ แต่อาจจะมีการขึ้นเขาลงเขาบ้าง และในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ในอำเภอภูเรือจังหวัดเลยแห่งนี้นะครับ ก็ยังมีวัดที่งดงามอีกหลายๆแห่งนะครับ ให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาแวะเยี่ยมชมในการมาเที่ยวอำเภอภูเรือนะครับ สามารถที่จะเข้าไปไหว้พระได้หลายที่เลยนะครับ มาแล้วคุ้มแน่นอนนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับ ขอให้ท่านที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา มีโอกาสจะนำคลิปดีๆนะสถานที่สวยๆแบบนี้มาให้รับชมกันอีก วันนี้ต้องขอขอบพระคุณแล้วก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม